สวัสดีครับ FC เพจนักพัฒน์จัดให้เพจนักพัฒน์พาเลาะหมอลำ FC นักพัฒน์จัดให้ทาง YouTube FC นักพัฒน์ Channel ทาง YouTube นะครับ วันนี้เราก็พาผู้สูงอายุ มานี่ครับ วัดเขาศาลาตุลฐานะจาโรนะครับ ก็เราก็จะเดินเข้าไปข้างในกันนะครับ ขึ้นเขานะครับ แต่ว่าจะเป็นลอดเข้าท้องอันนี้นะครับ เป็นท้องเหมือนท้องพญานาคนะครับ
ไปเรื่อยๆบ่แม่นเลย
คนไหนบ่ไหวยังขึ้นไป
โอ้ยยายหน่อยอยู่นั่นยายหน่อย
อยู่ข้างนั้น
อันนี้เดินเข้ามาก็จะเป็นทางเขาจะทำเป็นอุโมงค์นะครับ ทำเป็นอุโมงค์ อุโมงค์จะเป็นฐานพญานาคนะครับ ขึ้นไป บนเขานะครับ โอ้ยไหวไหมเนี่ย ถ้าผู้สูงอายุเขาไม่ไหวเขาก็ต้องเขามีรถพาขึ้นไปนะครับ อันนี้เขาจะทำเป็น พญานาคนะครับ เดิน เข้าท้องพญานาคนะครับ ขึ้นไปบนยอดเขาเนาะ ในอุโมงค์ ใช้ระยะเวลา ไกลอยู่นะครับ จะไหวไหมเนี่ย ค่อนข้างชันนะครับผม แอดมินก็ไม่ค่อยได้ออกกำลังกายนะครับ ก็จะ
ไอ้เขากินดีมากเนี่ยพุ่งเลย
<laughs> ไป ก็ผู้สูงอายุต้องแข็งแรงนะครับถึงจะเดิน ผ่าน อุโมงค์ไปได้แล้วครับ โอ้โหชันมากเลยนะครับ ชันมากเลยนะครับ เดินจะไม่ไหวแล้วนะครับ โอ้ย <laughs> ใช้ระยะเวลา เดิน ประมาณ5 นาทีนะครับ ประมาณ5 นาที เราก็มาถึงยอดนะครับ นี่ก็เป็นเจดีย์นะครับ
นู่นเธอไปอยู่ตรงนู้น
นี่ครับ ขึ้นมาข้างบนแล้วก็จะเป็นเนินเขานะครับ ก็ให้ชมบรรยากาศนะครับ อันนั้นผมก็ไม่รู้ว่าเป็น ตะเข็บชายแดนประเทศเขมรหรือเปล่า อันนี้เรา ก็ไม่ทราบนะครับ ไม่ได้หาข้อมูล
มองให้หมู่ มันมืดแล้วเนาะคนตาบอดหาคนตาบอดสองคนสิ สามคนคนตาบอดมาแล้วคนตาบอดมาแล้ว ใส่แว่นตา คนตาบอดมา
ครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็ขอ จบแค่นี้ครับนะครับสำหรับผู้ที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับผู้ที่กดติดตามอยู่แล้ว ก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณครับ สวัสดีครับ